สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการของเนชั่นระวังภัยมาสู่งานวัดขออวยพรปีใหม่ ปี 2558 ให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในสิ่งที่คุณทำความรักและความดีจะช่วยคุณให้มีความสุข เอาฉลอง
อุ้ยสวยจังเลยค่ะงานวัด
เอาน้องมาปาลูกดอกกันดีกว่า
อุ๊ยไม่โดนอันไหนไหนปลาลูกดอก
นี่น้องมาปาลูกดอกดีกว่า นี่เอาให้ได้กบเลยนะ
เหมือนงานวัดเลย นี่
อุ้ย
ได้กบละขอคิตตี้ได้ไหมคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ได้อีกตัวหนึ่งเลยจากพี่คลาว
โอ้ยเป็นไง
สนุกสนาน
สนุกสนานเอา
ฉลองด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้าดิ
เอ้ยน้องอย่า
อ้ยอย่ายิง
อ้าว
รู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย
ยิงไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับ
เดี๋ยวมันไปตกบ้านคนอื่นเขา
ใช่ แล้วมันมีบทลงโทษด้วยนะ
อ๋อ
นอนหลับอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ รู้สึกเจ็บที่ใบหน้า ก็รู้สึกตัวแล้วก็ตื่นขึ้นมา ประมาณเที่ยงคืนค่ะ ก็ลุกมาแล้วก็บอกกับแม่ว่า เจ็บที่ใบหน้าไม่รู้เป็นอะไรแล้วทีนี้แล้วแม่ก็เปิดไฟ แล้วก็มาดูว่าเลือดเต็มหน้าเต็มเสื้อผ้า
เธอไม่ใช่เหยื่อรายแรกที่ได้รับบาดเจ็บจากความคึกคะนองของผู้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลต่างๆ อย่างกรณีเด็กหญิงวัย 8 ขวบที่จังหวัดราชบุรี ก็เสียชีวิตจากการถูกลูกกระสุนปืนยิงขึ้นฟ้า รวมไปถึงทารกเพศชายวัย 3 ขวบที่เสียชีวิต เพราะถูกกระสุนปืนลูกหลงที่มีผู้ยิงฉลองเทศกาลปีใหม่ เมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 2557 และอีกหลายๆ รายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในลักษณะนี้ ตามหมู่บ้านนะคะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่มักจะมีการจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ และมักจะมีการยิงปืนขึ้นฟ้าตามความเชื่อของบุคคล ไม่ต่างจากสถานที่สาธารณะตามชุมชน รวมไปถึงตามต่างจังหวัดต่างๆ และเมื่อมีการเกิดเหตุแบบนี้ก็มักจะมีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บตำรวจจึงได้แนะนำไม่ให้มีการกระทำการเช่นนี้ เพราะว่าจะมีโทษอย่างหนักค่ะ เดิมทีการยิงปืนขึ้นฟ้าเกิดจากความเชื่อ แต่ระยะหลังกลับพบว่าเป็นความคึกคะนองของผู้ที่ดื่มสุราเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ ตำรวจมีแผนที่จะดำเนินคดีกับบุคคลที่ยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างจริงจัง และหากมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในลักษณะนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้ตำรวจในพื้นที่ต้องจับกุมมือปืนให้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ตรงนั้นเราหนึ่งเราก็ต้องขอร้อง ขอความร่วมมือแล้วขอความร่วมมือแล้วตอนนี้ทุกเทศกาลโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงคริสต์มาสปีใหม่เนี่ย นะครับ เราจะต้องขอร้องอย่ายิงปืนขึ้นฟ้าไปในขาด มันเป็นเรื่องอันตรายนะครับ จากนั้นถ้าเกิดฝ่าฝืน มันก่อให้เกิดอันตรายแก่กายหรือชีวิตเนี่ยอันนั้นจะโดนลงโทษก็คือก็จะต้องมีการ ดำเนินคดีอ่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขอความร่วมมือกับประชาชนที่มีลักษณะชอบยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลต่างๆให้หยุดพฤติกรรมนั้นเพราะจะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนพร้อมฝากเตือนไปยังผู้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าจะมีความผิดทั้งทางวินัยและอาญาตามพรบอาวุธปืนพกปืนเถื่อนมีโทษจำคุก1ปีถึง10ปีปรับ 2,000 ถึง 20,000 บาทส่วนกรณียิงปืนขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาโดนผู้อื่นจะมีความผิดต่อชีวิตและร่างกายฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจมีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาทกระทำการโดยประมาทผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทและหากประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตมีโทษจำคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทพันธิพาจิตราวุฒิพรเนชั่นทีวีรายงาน
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะแม้เปิดมาอาจจะดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกำลังอยู่ในงานวัดที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะเราก็เป็นพี่คล้าวกับทองกวาวกันมาเลยนะคะจะได้เข้ากับบรรยากาศหน่อย
สวัสดีครับ ท่าน ครับ ก็เป็น เรื่องที่เราต้องจำไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ย
ต้องเตือนนะ
ปีใหม่ทีไรเนี่ยจะต้องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยทุกครั้ง
ทุกทีเลยใช่ค่ะยิงปืนขึ้นฟ้าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการอะไรอะไล่สิ่งไม่ดีออกไปหรือเป็นความเชื่อผิดๆนะ
นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีไอหัวกระสุนเนี่ยขึ้นไปแล้วมันตกลงมาใส่บ้านชาวบ้านไปโดนคนที่กำลังใช้ชีวิตกันอยู่เสียชีวิตกันทุกปีเลยยังไงก็หยุดความเชื่อนี้กันดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ว่าตามหลักฟิสิกส์เนี่ยยิงขึ้นไปความเร็วเท่าไหร่มันก็ตกลงมาแรงเท่านั้น คิดดูดิว่าหลังคาบ้านที่เป็นกระเบื้องมันก็ยังตกทะลุลงไปได้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็จะไปโดนคนที่นอนอยู่ในบ้านไม่รู้เรื่องเลย
เพราะฉะนั้นฉลองปีใหม่กันแบบไม่ยิงปืนดีกว่าค่ะปีใหม่แล้วนะคะเริ่มต้นเข้าสู่ศักราชใหม่
นะครับ ครับ นะ
1 มกราคม 2558 แล้ว
ครับ
ไปเที่ยวไหนไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันมาบ้างอย่างพี่เด้คะเขาน์ดาวน์ที่ไหนคะ
ครับ เมื่อกี้เขาอยู่ที่ขอนแก่นเพราะว่า
อยู่ขอนแก่น
นั่งดูจอทีวีอยู่ที่กำลังไปถ่ายทอดที่ขอนแก่นของเนชั่น
ค่ะ
ไปอยู่ที่ขอนแก่น
คนอื่นก็อาจจะไปเขาน์ดาวน์แต่ว่า
นะครับ นะก็จะมีหลายๆที่กัน
เขาก็อยู่แถวนี้แหละเขาก็อยู่ในทีวีเมื่อกี้แหละนะคะ
ครับ เมื่อกี้ถ้าใครดูอยู่เนี่ยก็จะเห็นคุณกริงเนี่ยอยู่ในทีวีนี่แหละครับแต่ว่าแปลงโฉมใหม่
จำได้ใช่ไหมคะ อย่างไวเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะดูใน
นะ ครับ
Facebook นิดนึงนะคะว่าแต่ละคนอวดโฉมกันมาว่าสถานที่ต่างๆวันนี้เขาจัดกิจกรรมได้สวยงามมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพมาเลยค่ะ
ครับ ไปดูกันครับ Facebook เครือข่าย Rawangpai ครับ ไปดูวันนี้โอ้โหก็น่าจะคลึกครื้นอยู่สำหรับ Facebook ของเรา
อันนี้ที่ไหนเอ่ยอันนี้บอกว่าเป็นวัด ไตรมิตรค่ะ
เป็นการสวดมนต์ข้ามปีนะครับวัดไตรมิตร
ดีนะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
นี่นะครับ หลายที่
ใช้หลักธรรมะเริ่มต้นชีวิตเลย
ปีนี้เนี่ยก็มีการรณรงค์ให้ทุกวัดเนี่ยจัดสวดมนต์ข้ามปี
ค่ะ เป็นสิริมงคลนะคะ
นะครับ ครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะคนที่ไปสวดมนต์ข้ามปีเนาะ
นะ ครับ
มีที่ไหนอีกบ้างเอ่ย
ลองเลื่อนไปดูซิ มีใครส่งมาบ้างนะครับ
โอ้สวยจัง
โอ้นี่ อันนี้น่าจะเป็นย่านแถวแถวที่จัดงานเขาดาวแถวราชประสงค์ไหม
ที่ไหนคะนี้มีบอกไหมคะ ไม่แน่ใจ
นะครับ
อ๋อ
ตรงเซ็นทรัลเวิลด์
Central World ทุกปีเป็นประจำก็จุดตรงนี้ก็จุดใหญ่นะ
นะครับ ครับ
จุดใหญ่ของกรุงเทพมหานครเลยนะคะอันนี้ของ Nation Photo ด้วย
นะ
โอ้คลื่นมนุษย์มหาศาลจริงๆ
มีการตรวจเรื่องของความปลอดภัยกันค่อนข้างเข้มงวดเพราะว่าทุกปีเนี่ยเราจะแบบ รู้สึกว่าต้องระวังเป็นพิเศษมากเลย
ค่ะ
เวลาช่วงปีใหม่เนี่ยมักจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ค่อยดี นะแต่ว่าถ้ามีการป้องกันกันอย่างดีก็อย่างเงี้ยไม่มีเหตุการณ์ร้ายขึ้นมาก็ถือว่าเป็น ความสุขไปสำหรับปีใหม่นะ
ค่ะ ที่ไหนมีอีกไหมคะ
ครับมาอีกไหม นี่นะ นี่บริเวณเป็นพลุที่จุดจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เอเชียทีคไหมแถวนี้ ค่ะ สวยงามอันนี้เหมือนอยู่บนสะพานอะไรสักอย่างคะ
บนสะพาน
สะพาน เอาว่าสะพานแห่งหนึ่งเนาะ
ใช่ไหม
สวยงามนะคะดูพลุจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ สะพานตากสิน
สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินอ๋อครับ
อ๋อวงเวียนใหญ่ ค่ะ โอ
นี่
้
อันนี้เนี่ยเอเชียทีค
อันนี้สวยจังเลย
ที่เอเชียทีค
วงล้อของ
นี่
ชิงช้าสวรรค์เนี่ยเหมือนของเราเลยนะคะ
เหมือนกับข้างหลังเลย เหมือนฉากเราข้างหลังเนี่ยครับ
โอ้สวยงามมากจริงๆค่ะ
นี่นะครับนี่ถ่าย น่าจะถ่ายจากสะพาน แล้วก็ข้ามไปที่เอเวนทรัน
สะพานไหนสักแห่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ยิงมา
ตรงนั้นเป็นสะพาน
สะพานกรุงเทพปะคะ
กรุงเทพไหม
น่าจะเป็นสะพานกรุงเทพเนาะ
เน่เพราะอยู่ใกล้สะพานกรุงเทพที่สุด
สะพานสูงตรงนั้นก็สวยนะคะ
นี่นะครับ
ค่ำคืนที่ผ่านมานี่มีคนไปล่องเรือกันเยอะนะเพราะว่าโค้งน้ำเจ้าพระยาจุดพลุกันหลายแห่งเลยค่ะ
ครับ ยังมีที่เป็นโชว์ที่เป็นแสงเสียงแสงสีตามวัดตามอะไรต่างๆอยู่นะครับ
ยังมีอยู่ด้วยวันนี้นะคะสวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างหรือเปล่าถ้าไปก็เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากเรากันหน่อยค่ะเอามาอวดผ่านหน้าจอเนชั่นระวังภัยนะคะไปโพสต์เอาไว้ในแฟนเพจ
อ่า ครับ ครับ
Facebook เครือข่ายระวังภัยก็ได้เนาะแต่ว่าที่ผ่านมาล่าสุดเลยโอ้นี่สนามหลวง
ครับ นี่สนามหลวงโอ้โห อันนี้สวยมาก
เสียงสวดมนต์นี่ดัง
นะครับ ใช่มีการสวดมนต์กันที่กลางท้องสนามหลวงเลย่
สนั่นเลยนะคะ ใช คือได้ฟังเสียงสวดมนต์พร้อมกันบทอิติปิโส
นะครับ อืม
สวดกันหลายรอบเป็นสิริมงคลมากเลยค่ะแล้วก็จุดพลุเฉลิมฉลองกัน
โอ้สวยงามจริงๆวันนี้
กรุงเทพมหานครนี่ สวยงามติดอันดับต้นๆของโลกนะบอกคุณผู้ชมเลย
ครับ
แสงสีทองของวัด พระแก้วนะคะ
ครับ
โอ้คืนนี้พระจันทร์ก็สวย
นะ ถ่ายติดพระจันทร์มาด้วย
แม่เป็นใจกันไปหมดเลยนะคะ
ครับ นะ นี่
อันนี้ถ่ายจากดาดฟ้าตึกเรา
หน้าตึกบางนานี่แหละครับ ตึกเนชั่นนี่แหละครับ
อ๋อจากเมกาบางนานะคะ โอ้สวยเนาะจริงๆเนี่ย ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ที่คอนโดอยู่ชั้น 25 แล้วมันเป็นวิวแบบ180องศาค่ะ
ต้องมองเห็น อืม
เห็นซ้ายสุดยันขวาสุดเพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลที่เขาจุดพลุกันเนี่ย ไม่ต้องไปไหนเลยยืนหลังบ้านก็ฟินแล้ว
อืม
สวยงามมาก
แต่ว่า มันก็เทียบไม่ได้กับการที่เข้าไปอยู่ในที่จริงๆ
กับการดู ใกล้ๆเนาะ
นะ
เห็นใกล้ๆก็จะสวยงามกว่านะคะค่ำคืนนี้คงเป็นอีกคืนที่หลายคนมีความสุขค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราได้ร่วมเฉลิมฉลองกันบางคนอยู่กับคนรักบางคนอยู่กับครอบครัว
กับครอบครัวครับ
บางคนอยู่กับเพื่อนบางคนอยู่กับหน้าจอทีวีเนชั่นด้วย
ครับและก็บางคนยังนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ <chuckles> อยู่กับคุณผู้ชมนะครับ เป็นเพื่อนคุณผู้ชมตลอดตอนเขาดาวเลย
ค่ะ
นะครับ
จริงๆเราอยู่เป็นเพื่อนกันทุกวันนะ 365 วัน
ครับ อืม
งานข่าวสถานีเราไม่มีวันหยุดนะคะคุณผู้ชม
นะ นี่นะครับ
พาไปดูอุ้ยสวยอ่ะอันนี้
สวยงาม อ้าว อันนี้ที่พัทยา
พัทยาค่ะ นี่ภาพนิ่งสวยมากเลยนะ
นะครับ ดีนะโอ้โห
โอ้โห
เป็นภาพนิ่งที่งดงามมาก
จริงค่ะวันนี้เราเห็นการจุดพลุเฉลิมฉลองกันหลายๆที่เมืองไทยก็สวยเมืองนอกก็สวยมากจะเริ่มทยอยกันไปนะคะคุณผู้ชมประเทศที่เข้าสู่ปีใหม่เนี่ยก็ขยับกันไปเรื่อยๆตามจุดต่างๆบนแผนที่โลกบางคนบอกว่าเฉลิมฉลองของประเทศไทยเสร็จแล้วยังไม่จุใจ
ครับ อืม ครับ อืม ตามไป
เดี๋ยวไปฉลองของประเทศอื่นบ้าง
ตามไปเรื่อยๆนะครับ
อย่างพรุ่งนี้เที่ยงนะตื่นมาฉลองของ อเมริกาได้อีก
เที่ยงพรุ่งนี้
นิวยอร์กเขาจัดงานนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูติดตามทางหน้าจอ
นะ
Nation TV เรามีมารายงานกันหลายประเทศแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราข้ามไปดูบรรยากาศการสวดมนต์ข้ามปีหน่อยไหม
ครับ อืม
ก่อนจะไปสวดมนต์ไปที่ขอนแก่นกันก็ได้ค่ะ
มีหลายที่เลย ครับ
ตอนนี้ขอนแก่นกำลังจัดงานกันอยู่ต่อเนื่องสนุกสนานกันมาตั้งแต่ช่วงเขาดาวแล้ว เพราะว่าเรายกทีมงานกันไปไว้ที่นั่นส่วนหนึ่งเลยนะคะ นอกเหนือจากการถ่ายทอดสดการเขาดาวที่ขอนแก่น มีโค้ชมหาชนอย่างโค้ชซิโก้นะคะ แล้วก็มีศิลปินดารานักร้องรวมไปถึงพ่อเมืองมาอวยพรปีใหม่ด้วย เดี๋ยวช่วงเช้าข่าวคนรับอรุณก็จะจัดสดจากขอนแก่นเหมือนกันค่ะ บรรยากาศก็มีทั้งสวนเรืองแสงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ทั้งซุ้มอาหารรสแซ่บ มีกิจกรรมที่อนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็แสดงดนตรีกันด้วย ค่ำคืนที่ผ่านมามีหลายวงชั้นนำขึ้นร้องเพลงนะคะ ให้หลายๆคนนั้นมีความสุขกับค่ำคืนนี้ และแน่นอนว่าขอนแก่นเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม ก็จะมีทั้งการจัดงานกิจกรรมแบบเคาน์ดาวน์แล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศถ้าทีมงานมีก็เดี๋ยวขึ้นมาได้เลยนะคะ
ครับ
คือช่วงของการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมีการสวดกันที่ วัดหนองแวงอารามหลวงนะคะตำบลเมืองเก่าที่ขอนแก่นนี่แหละเขาก็จัดกิจกรรมกันเป็นประจำทุกปีค่ะ และปีนี้ก็มีผู้เข้าไปให้ความ ร่วมมือกับกิจกรรมนี้เยอะเหมือนกันบางคนก็อยากจะหันหน้าเข้าวัดวัยรุ่นหลายคนก็อยากจะใช้ธรรมะนำทางก็ไปร่วมกันกับกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืมยัง นะครับ จากขอนแก่นเราลองข้ามไปดูที่เชียงรายกันดีกว่า
ค่ะ
บอกว่าที่เชียงรายนี้ที่แม่สายก็คึกคักมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยตั้งแต่6 โมงเย็นเลยนะครับผมว่าบริเวณ ด่านพรมแดนไทยเมียนมาเนี่ยนะครับที่ ตรงแม่สายซึ่งเป็นสะพานข้ามตรงนี้เป็นสะพานแห่งที่1นะครับที่ข้ามระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเมียนมาสิใช่ไหม
ค่ะ
นะครับไทยกับเมียนมาก็บอกว่าวันนี้ทางปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณสุวัฒน์สิทธิหล่อนะครับก็ไปเป็นประธานเปิดงานเขาดาว3แผ่นดินนะครับ ปี3แผ่นดิน 2015 นะครับแม่สายครั้งที่ 3 โดยมีแขกผู้มีเกียรติและก็ประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเมียนมาและก็ลาวนะครับเข้ามาร่วมเป็นจำนวนมากเลยโดยมีการแสดงของศิลปวัฒนธรรม3แผ่นดินก็คือไทยลาวแล้วก็เมียนมาเนี่ยนะครับเป็นการแสดงของโตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีตูมตามยุทธนามีอาณัฐพลแล้วก็มีมิ้น AF3 ตี AF4 โอ้เยอะแยะเลยครับแล้วก็มีชัยยามิตรชัยปิ๋มซีโฟนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี ศิลปินหมอลำชื่อดังสำราญบุญลาภ
ค่ะ
เนาะโอ้โหตรงนี้เป็นที่คึกครื้นสนุกสนานมากของพี่น้องที่มาเที่ยวชมกันระหว่างไทยพม่าแล้วก็ไทยเมียนมาแล้วก็ลาวนะครับแหม นะ
น่าสุขนะคะที่เชียงรายใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เชียงใหม่เช่นเดียวกันค่ะ มีการจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคักเลยนะคะทำให้ตัวเมืองเชียงใหม่โอ้โห วันนี้
อืม
รถนี่แน่นขนาดเลยค่ะต้องมีการกำหนดเวลาขึ้นลงดอยสุเทพ
ครับ
แลนด์มาร์คสำคัญที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะสักการะบูชานะคะเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปจัดการจราจร รถนี่มีทั้งซุปเปอร์คาร์
อื้อฮือนี่
รถขนาดครอบครัวนะ นี่อันนี้ก็เป็นแบบครอบครัวพากันมานะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาชี้แจงเอาตรงไหนจอดได้จอดไม่ได้
อา
บางคนอาจจะขับรถขึ้นไปครั้งแรก
อืม
รู้กฎจราจรอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะต้องมีการอธิบายว่ามีจักรยานด้วย
ครับ อา ต้องเตือนกันก่อนที่เชียงใหม่เนี่ยการขับรถถ้าคนกรุงเทพที่ไม่เคยขับรถขึ้นไปที่เชียงใหม่
ไม่คุ้นค่ะ
ในเมืองเชียงใหม่นี่ขับรถยาก นะต้องบอกว่าขับรถยากมากนะครับเพราะว่าจะรถเยอะด้วยแล้วยิ่งช่วงเทศกาลนี้ก็รถเยอะนะแล้วก็จะมีรถ จักรยานยนต์มีรถสองแถวเนี่ยที่เรียกรถแดงเนี่ยนะวิ่งกันเยอะมาก
ค่ะ รถแดงนี่ก็เหมือนแท็กซี่เนาะ
ต้องระวังใช่
โบกแล้วก็บอกสถานที่ได้นะคะ
เรียกได้โบกเหมาได้ครับ
นอกเหนือจากดอยสุเทพแล้วก่อนจะขึ้นดอยเนี่ย แวะตรงกลางก็จะเจอ
อืม ใช่มี
จุดที่ไหว้ลานครูบาศรีวิชัย
สักการะใช่ครับ
ตรงนั้นก็คนแน่นเหมือนกัน
ครับ
ร้านค้านี่โอ้โหวันนี้คึกคักเลยค่ะทำให้เศรษฐกิจเชียงใหม่วันนี้น่าจะสะพัด มากเลยทีเดียวนะคะ
อืม
เพราะว่าอากาศดี คนก็ขึ้นไปรับลมหนาวกันนะคะ
ครับ อืม วันนี้
อยากไปบ้างเลย
รถราในกรุงเทพเนี่ยหายไปส่วนหนึ่งเนี่ยไปอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
โล่งเลย <laughs> เดี๋ยวเราคุณผู้ชมสังเกตดูป้ายทะเบียนนะคะแต่ละคันที่ขับมา
นะ ล้วนแต่เป็นรถกรุงเทพทั้งนั้นเลยนะ
กรุงเทพมหานครซะส่วนใหญ่เลย
อืม นะ นะครับ
นะ ก็วันนี้ท่องเที่ยวพรุ่งนี้
ครับ
บางคนอาจจะค่อยๆทยอยกลับกันมาแล้วก็ได้
อืม
ยังไงก็ใช้รถใช้ราด้วยความระมัดระวังนะคะ
ครับ กลับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราบ้างนะครับเราไปดูเรื่องของคลื่นของมหาชนเนี่ยแห่กันไปทำบุญนะครับเสริมสิริมงคลโดยเฉพาะวัดหลวงพ่อโสธรโหจะมีคนไปทำบุญกันเยอะมากแล้วก็ช่วงปีใหม่ก็จะไปสักการะนะครับขอพรนะขอพรนี่นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีพุทธศาสนิกชนเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามานะครับมีทั้งทำบุญปิดทององค์หลวงพ่อแล้วก็มาขออวยขอพรต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
นี่นะ มีหลายคนเลยตั้งแต่เช้านะครับจนบ่ายนะครับก็มีผู้คนเข้ามากันเยอะส่วนบรรยากาศของ ในพื้นที่นะครับในจังหวัดเนี่ยก็ นะครับการจราจรก็ติดขัด
แน่นเลย
อย่างเหมือนกับที่เชียงใหม่นะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
นี่นะ
ก็วัดหลวงพ่อโสธรเนาะ
วัดหลวงพ่อโสธรนะ
ที่เราคุ้นเคยไปขอพรไหว้พระกันนะคะ
ครับ
เอาไปกันอีกที่หนึ่งค่ะ
นะเราไปกันเลยมีหลายๆที่เลยนะครับ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะครับ
ที่นั่นคนก็นิยมไปนะคะ
มีจุดท่องเที่ยวตอนนี้ที่แบบฮือฮาขึ้นมาเลย
ฮิตเลยนะคะกับสะพานมอญฟีเวอร์ค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าหลายคนที่ไปอยากจะสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดขึ้นไปปุ๊บต้องเซลฟี่ตัวเองก่อนเลยนี่
นะ นี่ ครับ
เอียงมุมหาให้ได้ในมุมที่ชอบนะคะหรือว่าจะนั่งเรือก็ได้
นี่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 อันนี้ครับ
กางเต็นท์ก็ดีค่ะ เอาเต็นท์พกกันไปเลยนะคะ
นี่นะโอ้โหบรรยากาศดีจ้ริงๆกางเต็นท์แล้วก็ข้างหลังเป็นสะพานมอญ
โอ ค่ะ
นะครับ
สวยงามนะคะแล้วก็พอ นอนรับลมหนาวตื่นเช้ามาเห็นบรรยากาศธรรมชาติได้ใกล้ชิดกันแบบนี้วันนี้สะพานมอญแน่นเลยนะคะดูสิคะ
ครับ
เหมือนมีงานบุญของหมู่บ้านเลยเนาะแต่จริงๆแล้วเป็นนักท่องเที่ยวที่แห่แหนกันไปนะคะไปถ่ายรูปกันตามจุดต่างๆสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ครับ
สวยที่สุดแห่งหนึ่งด้วย
นี่ก็มีการ
ร้านค้า
ค้ามาก็ทำให้ธุรกิจของในบริเวณนั้นเรียกว่าเงินสะพัดกันเลยทีเดียว
ค่ะ คึกคักมากร้านค้าตามจุดต่างๆเนี่ยเขาขายอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ครับ อะไรนะหมูจุ่มพม่าเหรอ
ไม้ละบาท โอ้สมราคา
นี่
ดูจากขนาดและสมราคาน่าทานใช่นะคะจะบอกว่าร้านค้าตามต่างจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยวันนี้เปิดเต็มนะ
ครับ อืม
แน่นแต่กรุงเทพหาข้าวทานยากจังเลย
ทานอะไรทานไม่ได้เพราะว่าร้านปิด
ไม่ค่อยมีอะไรทานเลยนะคะ
นะครับก็ต้องให้เรียกว่า ลูกจ้างไป
ไปเที่ยวบ้าง
กลับไปบ้านนะคนงานกลับไปบ้านบ้างนะครับ
ค่ะที่กาญจนบุรีคาดว่าแค่เงินในส่วนของที่พักนะ
ครับ
เม็ดเงินของที่พักสะพัดประมาณ200กว่าล้านบาทค่ะ
ครับ อื้อฮือ
วันนี้วันเดียวนับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะเนี่ย
อื้อฮือนะ
ว้าอยากไปจังเลย
โอ้โฮ อ้าวไป
ลงใต้บ้างไหมคะลงใต้
จากกาญก็ลงไปใต้บ้างนะครับนครศรีธรรมราชนะก็มีการทำบุญส่งท้ายปีกับองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะครับวันนี้เองบรรยากาศของที่วัดพระธาตุพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ได้เดินทาง ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็กลับภูมิลำเนากันมานะครับก็เดินทางกันมาพร้อมกับมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยจำนวนมากก็ทยอยเข้ามาทำบุญสักการะ
ค่ะ
องค์พระบรมธาตุเจดีย์นะครับแล้วก็ในวันส่งท้ายปีวันนี้เองก็เลยมาขอพรนะขอพรกันนี่นะครับออกมาถ่ายรูปกันเซลฟี่นะ
ที่นี่ก็มีทำบุญเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไปสวดมนต์ข้ามปีน่าจะเลิกแล้วช่วงเวลานี้
ครับ นะก็มีการสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับก็เริ่มสวดมนต์กันแต่ช่วงประมาณ5
ค่ะ
ทุ่มนะครับไปจนถึงเนี่ยแบบตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะประมาณตี 1ก็จบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รุ่งเช้าพรุ่งนี้
มีอีก
เนี่ยเช้าวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการตักบาตรนะมีการตักบาตรกัน
ค่ะ
นะครับ
ช่วงนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ท่องเที่ยวจากการเคาน์ดาวน์กันเสร็จแล้วบางคนอาจจะติดตามผ่านทางแอปพลิเคชันดูเราอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ในกรุงเทพมหานครวันนี้ขนส่งมวลชนต่างๆ BTS รถไฟฟ้า
อืม
MRT รถไฟใต้ดินหรือว่า
เปิดให้บริการ
รถเมล์ก็แล้วแต่นะคะ
อืม ครับ
ถึงตี 2เลยค่ะยังไงก็ค่อยๆเดินทางทยอยกลับบ้านกันได้หรือบางคนใช้บริการแท็กซี่นี่เป็นช่วงเวลาดีนะช่วงเวลาทองที่จะช่วยกันตัดสินค่ะคุณผู้ชมว่าแท็กซี่เป็นไปตามกฎระเบียบที่ทางกรมขนส่งตั้งไว้หรือไม่ถ้าไม่เป็นไปตามนั้นหมายเลขทะเบียนคลิปภาพถ่ายไว้แล้วส่งให้กรมขนส่งมีผลต่อการพิจารณาขึ้นค่าแท็กซี่อีก
อืม ว่า อืม ครับ
5% นะคะ
เดี๋ยวเราต้องเบรกกันก่อนช่วง2เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะพาไปไหนกันอีกนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ